สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 4 สิงหาคมปี 67 นะครับ วันนี้วางแนวทางฮานอยให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะวันนี้ก็สายๆนะครับเนาะติดภารกิจ ลงแนวทางให้คอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะยังไงก็ทัน แนวทางฮานอยออก5โมงนะครับเนาะ5โมงถึง1ทุ่มก็ทันนะครับเนาะทัน ใครกดติดตามไว้ก็เห็นนะครับเนาะเห็นแน่นอนประมาณนี้ สำหรับคอฮานอยนะครับส่วนของรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะเนาะอีกหลายวัน2อาทิตย์โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับเนาะค่าเวลา พอได้ค่าปลาทูนะครับเนาะค่าน้ำพริกค่า ผงชูรสว่ากันไปนะครับ <coughs> วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับเนาะวันพักผ่อนของใครหลายคน ส่วนใครทำงานก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมวันนี้มาช้าหน่อยนะครับเนาะมาช้าหน่อยสำหรับคอฮานอย ก็ก่อนอื่นก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวนะครับเนาะชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิม ชมต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธาร ท้องฟ้า สีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเดิมนะครับ ที่จุดชมวิวนะครับเนาะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางพูดด้วยในตัวเหมือนเดิมเน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวานฮานอย วันที่3วันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ รอบ5โมงนะครับ2ตัวล่างก็8 9 3ตัวบนก็4 9 2นะครับ ก็เอาอีกแล้วนะครับเนาะฮานอย8 9 4 9 2ก็ผู้โดยสารบ้านเราก็98 92นะครับเนาะก็จะออกในแนวนี้ถ้าจับจังหวะได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย แต่จับทางได้นะครับ98 92ก็ ของเราไม่มีครับเนาะ9ไม่มีสักตัวเลย8ก็ไม่มีสักตัวนะครับเนาะห่างไกลความเจริญจริงๆเลยเมื่อวาน ก็มาที่รอบ6โมงนะครับ รอบ6โมง2ตัวล่างก็50 3ตัวบนก็640ก็เอาอีกแล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิม04 05นะครับเนาะก็ประมาณนี้ จับทางได้นะเต็มๆนะครับเนาะบนล่างมีให้เห็นแน่นอน50กับ640 50แล้วก็ได้ตัวเน้นนะครับเต็มๆเลยเนาะตัวเน้นเลยตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับ แต่640เราไม่มีนะครับเสียดายมากเรามี10 20 30แล้วก็50พี่เขาออกตรงฟันหล่อนะครับเนาะ น่าจะออก630แล้วก็50ให้เราหน่อยนะ พี่เขาออก50แล้วก็40ออกฟันหล่อเป๊ะเลยนะครับเนาะ เสียดายเงินเต็มๆนะครับเนาะ ก็ได้ไปเรียงหนึ่งครับเนาะตัวนี้ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครตามใครไม่ตามก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม แล้วมาที่รอบ ทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งหรือ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ2ตัวล่างก็68 3ตัวบนก็484ก็แบบเดิมอีกนะครับเนาะก็84 86นะครับพูดง่ายๆ84 86เราไม่มีนะครับอย่างที่บอก8ไม่มีสักตัว9ก็ไม่มีสักตัวนะครับเนาะในความเจริญ ได้ไปเด้งเดียวนะครับเนาะเด้งหนึ่งก็พอได้ค่าปลาทูนะครับเนาะ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับเนาะใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรวันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่น1เด่น0นะครับเด่น1เด่น0จับคู่10 13 15 30 13 15 40 50นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่น1เด่น0จับคู่10 13 15 30 34 35 40 45นะครับเนาะ ดูที่วันนี้จะเป็นยังไงจับทางถูกไหม ก็50กับ40ก็ตัวเมื่อวานนะครับเนาะ ดักทางไว้ เพราะบางทีมันกลับไปกลับมานะครับเนาะดูที่จะกลับดักทางถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ดักทางถูกไหม ก็8คู่นี้ให้เน้นไปที่13นะครับแล้วก็10แล้วก็30 13 10 30นะครับเน้นไป3คู่นี้13 10ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้าซื้อนะครับเนาะ ไม่มีใครกล้าซื้อ แต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับฮานอยเนี่ยออกแต่พึดตะพือนะครับเนาะออกแต่พึดตะพือเลย ออกตัวเดิมก็ยังมีเลยครับบางที ถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครกล้าซื้อแน่นอนนะครับ ก็เป็นเลขที่ออกยากนะครับเนาะพูดง่ายๆถ้าเป็นรัฐบาลไทยเรา อาจจะมีแต่นานๆทีนะครับเนาะจนลืมไปเลย แต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับฮานอยออก อย่างที่บอกนะครับเนาะออกแต่พึดตะพือ ไม่สนนะครับเนาะ เอาตัวเดิมออกยังมีเลยครับเนาะฮานอย มาที่ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมมี530เอ้ย513นะครับ510แล้วก็530 534นะครับ4ชุด4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่513 510แล้วก็530นะครับ เน้นให้3ชุด สำหรับฮานอยนะครับเนาะชุด3ตัว ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันอาทิตย์ครับเนาะเขาวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลก็จริงไหมก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะเบิ้ลจริงไหมก็รอลุ้นดูนะครับเนาะส่วนตัวผมว่าเบิ้ลหมดนะครับเนาะ ไม่เสาร์อาทิตย์พี่เขาก็เบิ้ลแต่พึดแต่พือนะครับเนาะเบิ้ลไม่ดูตามมาตาเรือเนาะบางทีนะครับเนาะ แล้วแต่พี่เขาเนาะเราเดาใจพี่เขายากนะครับเอาตามที่พี่เขาสะดวกนะครับเนาะ เขารู้ว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ลพี่เขาก็เบิ้ลไป เอาที่สะดวกนะครับเนาะเราลุ้นอย่างเดียวว่าพี่เขาจะพลาดแล้วกันถ้าพลาดก็เข้าของเราเต็มๆนะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางทั้งชุด 2 ตัว 3 ตัว คนงบน้อยนะครับ ก็เหมือนเดิม ตัวเน้นนะครับที่เน้นให้วันละ 3 คู่อย่างที่บอกนะครับเนาะ 13 10 30 นะครับ จัดไปนะครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ลุ้นนะครับเนาะ ก็มี FC ทักมาอยู่บางคนจัดแต่ตัวเน้นอย่างเดียวนะครับ บางคนบอก บางคนก็จัดหมดนะครับเนาะ ก็เอาที่สะดวกนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเนาะ เอาที่สะดวกเลย บางคนเอาเฉพาะตัวเน้น พอได้ลุ้นกับเขา ไม่ถูกไม่เป็นไร ก็ตามนั้นนะครับเนาะ ส่วนใครมีทุนอยากตามหมดทุกตัว เพื่อโอกาสถูกเยอะก็จัดไปเลยครับเนาะ จัดไปเลย เอาที่สะดวก แต่ถ้าไม่ชอบนะครับก็ข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ถ้าไม่ชอบผมเน้นให้นะครับเนาะ หรือว่าชอบคู่อื่นก็ไปเลือกเอาได้นะครับ ในบรรดา 8 คู่นี้ ถ้าว่าบ่าวสารคามเน้นไม่แม่นก็ไปเลือกเอานะครับเนาะ เลือกเอาได้เลย ชอบคู่ไหนว่ากันไปนะครับเนาะ ชอบ 34 53 มากกว่า ก็จัดไปนะครับเนาะ จัดไป 40 ก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเนาะ หรือถ้ามีตัวชอบข้ามไปนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ถ้ามีตัวชอบนะครับ รอลุ้นวันต่อไปนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับ ฮานอยมีทุกวัน ใจเย็นๆก็ได้นะครับเนาะ ไม่ต้องรีบก็ได้ วันไหนพอใจค่อยลง ค่อยขึ้นเวทีครับเนาะ ค่อยลงสนาม วันไหนไม่ชอบข้ามไปก่อนประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ ทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะ ทุกคนเฮงๆรวยๆ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ